มองดูต้นมะละกอนะครับ มะละกอต้นใหม่ มันออกลูกกำลังงามเลยครับ เลยคิดอยากจะทำส้มตำนะครับ พอดีเมื่อกี้ไปได้มะขามอ่อนมานะครับ ผมก็เลยมาเห็นมะละกอก็กำลังออกลูกสวยดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำส้มตำมะขามอ่อนดีกว่าครับ ซึ่งเป็นส้มตำแบบเหนือๆ นะครับ ทางภาคเหนือนะครับ อันนี้ส้มตำสูตรนี้จะไม่เหมือนกับที่ท่านเคยกินนะครับ เป็นส้มตำแบบพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ส้มตำที่ว่าเนี่ย หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ขอให้บอกก่อนนะครับว่า ท่านต้องลืมส้มตำเดิมๆ ที่ท่านเคยรับประทานนะครับ ต้องลืมหมดนะครับ แล้วก็มาดูส้มตำสูตรนี้ครับ เพราะว่าเป็นสูตรที่ไม่เหมือนกับที่ท่านเคยเห็น แล้วก็ไม่เหมือนกับที่ทางอีสานอะไรพวกที่เขาทำกันนะครับ รสชาติเป็นอีกแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูครับ เอาลูกนี้ก็แล้วกัน ลูก เดี๋ยวเก็บยากหน่อย นี่ มาแล้ว ครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของส้มตำตามแบบฉบับของภาคเหนือนะครับ ก็จะมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนี่ก็จะเป็นมะขามอ่อนนะครับ มะขามที่ยังไม่แก่นะครับ มะขามที่ข้างในก็ยังเป็นอ่อนๆ อยู่นะครับ ถัดไปก็เป็นอันนี้ตูนนะครับ อันนี้คือตูนนะครับ ตูนนี้จะเอาไว้กินกับส้มตำนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักหอมแป้น หรือผักชีไปเรื่อย หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ ทางเหนือก็เรียกหอมแป้นนะครับ ผักหอมแป้นนะครับ แล้วก็จะเป็นมะละกอนะครับ หรือว่ามะก๊วยเตดนะครับ หรือมะเตดนะครับ ทางภาคเหนือก็จะเรียกแบบนี้นะครับ ครับ ทีนี้ก็จะเป็นกะปิครับ กะปิประมาณช้อนหนึ่งนิดๆ นะครับ พริกนะครับ จะใช้พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็น้ำปลาร้านะครับ ถ้าปลาร้านี้ท่านจะใช้เป็นปลาร้าแบบเป็นตัวก็ได้ หรือว่าเป็นปลาร้าธรรมดาธรรมดาก็ได้ ไม่ใช่น้ำปลาร้าก็ได้ครับ ก็จะมีผงชูรสนะครับ ครับ ทีนี้ก็ไปดูวิธีการทำครับ ครับ ทีนี้ก็จะเอามะละกอ <laughs> ไปปอกกันครับ หรือมาขูดเป็นเส้นครับ น่าจะพอแล้วครับ ครับ ทีนี้ก็มาดูวิธีการตำนะครับ ลำดับแรกนะครับ พริกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมครับ นี่ก็ใส่มะขามนะครับ มะขามล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ มะขามต้องเป็นมะขามอ่อนๆ เลยนะ ที่มันไม่มีเม็ดอยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมะขามที่มีเม็ดอยู่ข้างในมันจะฝาดครับ เม็ดมะขามมันจะทำให้รสฝาดครับ ไม่อร่อยนะครับ คือมะขามอ่อนๆ เลยครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่กะปินะครับ ใส่ผงชูรสนะครับ นิดนึง น้ำตาลนะครับ จะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าครับ ประมาณแค่นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะละกอครับ ไปกับผักหอมแป้นนะครับ หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ ชิมดูนะครับผม อร่อยมากครับ พอดีแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ส้มตำ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็ตูนครับ แล้วก็มาฉีกนี่ครับ เรียบร้อยครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับส้มตำภาคเหนือนะครับ ส้มตำมะขามอ่อนนะครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ กินกับตูนนะครับ หรือว่ากินกับผักบุ้ง ผักบุ้งพื้นบ้านนะครับ ก็อร่อยเข้ากันครับ ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านชอบเมนูอาหารพื้นบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมนะครับ ผมก็จะสรรหาเมนูอาหารพื้นบ้าน หน้าตาแปลกๆ นะครับ มาให้ท่านได้ลองชม ได้ลองทำตามดูนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ มาครับท่านผู้ชม มากินส้มตำมะขามอ่อน ส้มตำเมืองนะครับ เอาออก เอาลง เอาลง